อย่าถุยอย่าถุยอย่าถุยกินเคี้ยว
เฮ้ย
เก็บไว้ สวัสดีครับพบกับพวกเรา MABsONth Channel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ที่อยู่ข้างหน้าของผมเนี่ยนะครับเรียกว่าขนมเป็นขนมของประเทศหนึ่ง ดูออกไหมเอ่ย ขนมของประเทศอินเดียครับผมเรียกว่าปานิปุรินะครับผมน้องๆหลายๆคนอาจจะรู้จักมาจากคลิปสตรีทฟู้ดอินเดียกันมาบ้างแล้วนะฮะคราวนี้ผมได้ซื้อมาแล้วผมรู้สึกว่าผมกินคนเดียวแล้วมันจะดูเห็นแก่ตัวไปผมก็เลยแบบว่าอยากจะนำเนี่ยขนมชนิดนี้มาให้เพื่อนๆที่ทำงานได้ลองลิ้มรสกันและเราจะมาดู reaction ว่าแต่ละคนเนี่ยได้ชิมแล้วจะรู้สึกยังไง มาครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นตัวเปิดให้ก่อนเลย จะชิมให้น้องๆเนี่ยดู reaction ของผมก่อนเลยว่าผมเป็นยังไงนะครับ วิธีการนะครับผม ง่ายๆครับเคาะนะครับใช้เนี่ยผมจะใช้เขาเรียกอะไรก้นช้อนเนาะเคาะไปที่ตัวแป้งนี้เพื่อให้มันแตกเป็นรูนะครับแต่มองไม่เห็นนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เอาล่ะเราก็เริ่มใส่อันนี้ผมสันนิษฐานนะครับว่าน่าจะเป็นมันนะครับผม ครับผมมันครับมันแน่ๆแหละกินตอนเนี้ยมันจริงๆครับ
มันอร่อย
เอ๊ะ โอ้ยใส่ยากซะด้วย เหมือนจะไม่อยากให้กินเอ๊ะ
ใส่เราจะมีซอสสองชนิดนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาใช้อะไรปรุงอะไรยังไงนะฮะ
มาเริ่มใส่สีนี้กันเลยครับไอแดงไอเขียวนะครับ เริ่มจากแดงก่อนเลย ใส่เยอะไปเปล่า อืม
แล้วจะมีอีกอันหนึ่งนะครับผมว่าน่าจะเป็นแป้งนะครับเป็นแป้งเล็กๆไม่ใช่ถั่วครับน่าจะเป็นแป้งทอดแล้วแบบทำให้เป็นเม็ดเล็กๆแล้วให้มีรสเค็มอาจจะสูตรของแต่ละร้านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ
เป็นถั่วเปล่า
เสร็จแล้วนะครับผมทำทั้งหมด2ชิ้นนะครับผมไม่ได้ใจถึงขนาดกินคนเดียว2ชิ้นแล้วครับ เรียบร้อย
อืม
ชนกันเชียสกันเชียสนะ
อ่ะเชียร์
เห็นข้างในแล้วนะฮะ หนึ่งสองสาม กึ๊บกึ๊บ
โอ้โห
เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไง reaction ผม อร่อยครับ ดูหน้าก็รู้ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดู reaction นะครับของเพื่อนๆในออฟฟิศของผมกัน
นั่นคืออะไร
มันหาคนที่จะไปกินกับเรายากไงเข้าใจป่ะพอบอกไปกินอาหารอินเดียกันทุกคนทำหน้าแบบ
อืม
จับไว้จับไว้จับไว้เดี๋ยวพี่ช้อนตัก ไปได้ชวนผมได้นะ อาหารอินเดียนะ ผมไปกินมา2-3 รอบแล้ว
A few moments later.
อ่ะพี่ส้มลอง
คำเดียวเลยครับ
พี่ส้มโชว์ก่อนโชว์ก่อนโชว์ก่อนนี่เดี๋ยว
จะกินแล้วนะ
โอเค
คำเดียวเลยเหรอ
ครับ
ไม่งั้นน้ำมันหกพี่ เฮ้ย
เก็บไว้กัน
นี่คือ reaction ของพี่ส้ม
ไม่กินเลยได้ไหม
เฮ้ยแกมาช่วยแกะแล้วก็ต้องเดี๋ยว
มันก็แบบ
เหมือนอะไร
อะไรที่มันเสียแล้วอะ
แต่พูดอย่างนี้เด็กเก้นเสียกำลังใจนะครับ
ญี่ปุ่นอยู่ในท้องตอนเนี้ยอินเดียกำลังจะตามลงไป
บาบู
อ่ะเก้นลอง
ถือดิถือ
君の虜になってしまえばきっと
ต้องป้อนด้วยต้องป้อนด้วย
กัดเต็มคำกัดไปเยอะ
กัดให้หมดกัด หน้าเป็นไร
กินไปขนลุกไป
ไหน
ๆแถวๆเซนาเฟ
ต้องบูด
วัดแถวนั้น
เออแล้วมันเหมือนอาหารบูด
ไม่บูด
ไออันเนี้ยมันบูดหรือเปล่ามันเหม็นมากเลยเนี่ย
กินอย่างนี้ตั้งแต่ซื้อมาเลยเขาเอามาจากถังเลย
ดูคนคนลุกจริง
นี่นะครับผม ทำมา2 ชิ้นเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆในออฟฟิศนะครับอีก2 คนนะครับลองชิมนะครับแบบจัดเต็มเครื่องแน่นๆเน้นๆนะครับ
อันไหนครับอันไหน
อันนี้ครับผม
เดี๋ยวขอโฟกัส
อันนี้นะครับนี่นะครับ
โอเค
ไปดูกันครับ
มันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ให้เลือกซ้ายขวา
มันเหมือนกันแหละ
ฉันเอาขวา
อ่ะขวาโอเค อ่ะขวาโอเค เต็มคำ เต็มคำเคี้ยวเลยครับกรุ๊บกรุ๊บเลยเดี๋ยวรอสักครู่เดี๋ยวจะถาม ลิ้มรสให้เต็มที่รับสัมผัสให้มัน 100% ก่อน
เดี๋ยว
ทำไมนิ่งอ่ะไปครับเดี๋ยวมันจะอร่อยตอนช่วงปลาย คนสุดท้ายครับผมนี่ชิ้นสุดท้ายนั่นเลยอธิษฐานก่อนปะ กัดเลยอย่าดม กินเต็มคำ
สกปรกให้สิ
เฮ้ยร้านนี้สะอาดต้องกินแต่คำนึงคำนึง
ยัดเข้าไปหมดเลย
หมดเลยครับหมดเลย
ไม่งั้นมันหก กัดเลย กุ๊บ กายอย่าถุยอย่าถุย กายอย่าถุยอย่าถุย
เอ้ยจะได้
อร่อยดิรายการอาหารอร่อยมากทำได้
อย่าถุยอย่าถุยอย่าถุยกินเคี้ยว
กินกินกิน
กิน
มันต้องอร่อยดิ
เคี้ยวเคี้ยว เอาอย่างมันฝืนใจฝืนใจเคี้ยวก่อนเคี้ยว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวให้หมด
เคี้ยวก่อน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 เคี้ยวออกหน้ากล้องนะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน นะพอเคี้ยวเสร็จมันเปรี้ยวมันเปรี้ยวเปรี้ยวนำนะ
อร่อยแล้วใช่ไหม
น้ำมันเหมือนน้ำมะขาม
ไม่อร่อยอะแต่ว่าอร่อยอยู่ไม่อร่อยอะแต่ว่าอร่อยอยู่แล้วก็มันๆนิดนึง
มันเพราะว่ามันมีมันด้วยไง
กรอบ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 
ทำไมน้ำตาไหล โอ้เอามาให้กินชิ้นเดียวไม่ต้องซึ้งใจกันขนาดนั้นก็ได้ เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับขนมนี้
เอาไป4
เต็ม10ให้เท่าไหร่ครับ
ให้2
200คะแนนเลยเหรอครับ
2คะแนน
คะแนนเต็มเท่าไหร่
เต็ม10ครับให้เท่าไหร่เอ่ยอย่าบอกนะให้100ก็น่าเกลียดนะนั้นนะ
ให้3พอ
300เหรอ
3เนี่ยแหละ
น้อยจัง น้องเข้มน้องเข้มเต็ม10ครับเต็ม10
ผมให้6ผมชอบแป้งแป้งมันกรอบ
โอเค
แป้งมันกรอบดีไง แต่เครื่องแกงนี่ก็กลืนไม่ลงเลย
พี่แบงค์ให้เท่าไหร่ครับ
ผมให้ 1ผมให้8เต็ม ก็มันก็พอรับได้ผมให้5แล้วกันที่จริงเอาจริงผมให้5เพราะว่า อาจจะไม่คุ้นรสชาติอะไรพวกนี้ใช่ใช่คือแต่ถ้าเอาจริงอ่ะอาหารอะไรแบบเนี้ยมันอยู่ที่ลิ้นคนด้วยแหละก็อยากจะให้เรามาลองเปิดใจรับรสชาติอะไรใหม่ๆกันนะครับผมอาหารต่างประเทศก็ไม่ได้แย่นะครับผม
จะมี reaction แบบนี้อีกไหมครับพี่แบงค์
มีแน่นอนเดี๋ยวเรามี reaction เมนอาจจะเป็นอาหารประเทศอื่นก็ได้ติดตามดูทางช่องของเรา MABsONth Channel นะครับผม
ไม่ต้องเอาไม้ผมชิม
วันนี้นะครับพวกเรา MABsONth Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย